ไปรักใคร
อันนี้ธัญญาร้องให้ฟัง
ใช่เหรอแม่ เมื่อมีเธอแล้วไม่อยากจะมองหา
ไม่จริง
พ่อไม่ตรงเรื่องทำไง
บ้านแล้วนะคะ110 บ้านแล้วค่ะ ฟังเพลงกดซื้อนะคะ
<laughs>
นี่โอ้โหพลาดท่อนสำคัญเลย เฮ้ยย้อนนิดนึงเนี่ย
ย้อนนิดนึงย้อนนิดนึง
ไอ้ห่าเดี๋ยวน้องๆเขาไม่ได้ฟังกัน
น้องๆไม่ได้ฟัง
ขอตายในอ้อมกอดเธอ
เอาใจในอ้อมกอดกัน
ใกล้ไมค์หน่อย
สมมติว่าวันหนึ่งตื่นมาไม่เจอเธอ ฉันก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
ฟังต่อ
โลกช่างโหดร้ายยามเมื่อฉันไม่มีใคร
เอา
สองมือ เธอก็ยื่นเข้ามา
เธอก็อะไรนะยื่นเข้ามาเหรอ
โอ้โหไง
ก็ฉันให้มั่นใจ
โอ้โอบกอดให้มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ผมว่าผมมาขั้นกลางนะพี่เป๊กน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ
มึงเสือกตั้งนานแล้วล่ะ
เพลงพ่ออยู่120 บ้านแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ใช้เพลงสื่อสารเนาะ
สานมือกัน
ประสานมือกันหน่อย
มีฉันและมีเธอ อย่าปล่อยมือฉัน ได้โปรดอย่าไปรักใคร
ได้ปะล่ะได้ปะล่ะ
ไม่หวังคงต้องตายถ้าขาดเธอ
โดนไหมเพลงอ่ะ เพลงนี้ไม่ค่อยมีคนได้ฟังเท่าไหร่
อยากจะมองหาใคร
จริง
โดนปะล่ะ
วันสุดท้าย ขอตายในอ้อมกอดเธอ
เอามึงได้ผลประโยชน์เลยนะเนี่ยเฮ้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับยูจิเพียวคอลลาเจนครับผม
เอาไปทำไมล่ะ
ตายในอ้อมกอดเธอ
เดี๋ยวพี่เป๊กจะไลฟ์ซีดีเพลงนี้ให้พี่ธัญญา
จ้าอะไรซีดีโอ้โห สมัยเด็กๆอุ้ยพอได้ยินพอดี
ให้คนอื่นหรือเปล่า
โอ้ย
ไม่ได้เพราะยังไง
อะไรอ่ะขายเสื้อเหรอ ถามจริง เฮ้ยยังไง เออจริงด้วยอ่ะ ลามินยอน อุ้ยเสื้อลามินยอน
ลูกค้าไม่มา
อ้าวงาน
อุ้ยราคาดีด้วย แอนใส่เลยเป็นอ้อยหวาน
โอ้ย แน่น
โอ้ยผ้าดีนะเนี่ย
เบอร์หน่อยด้วย
พี่เบอร์เหรอ
เหมาะมากครับ
อ่อนโยนและแน่
เหมาะกับหน้าร้อนเมืองไทย
จริงหน้าหนาว
ประสานมือกัน มีฉันและมีเธอ
อ่ะรีหน่อย
อย่าปล่อยมือฉัน ฉันจะตุยในอ้อมกอดเธอ
นามินยอน เสื้อทุกคน
ฉันจะตายอยังทรมาน
จาก 1,200ตอนนี้อยู่ที่
หนาวไหม
โอ้ย
แอนไปดูแลสิ
อยู่ที่599ใช่ป่ะ599